สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่เทอร์มินอลนะคะ แล้วเราจะมากินข้าวที่ที่ food court <laughs> ที่ Pier Twenty One นะคะ ซึ่งก็อยู่ชั้นข้างบนสุดเลย ด้วยเราจะวันนี้เราจะไปกินข้าวที่นี่นะคะ ด้วยงบ หนึ่งร้อย บาท เดี๋ยวไปดูว่าเราจะสามารถกินอะไรได้บ้างนะคะ ซึ่งที่นี่มีหลายเมนูที่น่าสนใจ เพราะว่าเคยมากินแล้วก็ประทับใจทุกครั้งนะคะ แต่ส่วนมากก็กินเมนูเดิมๆ แล้วก็ราคาอาหารถูกด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ด้วยงบ หนึ่งร้อย บาท เราจะกินอะไรได้บ้างนะคะ ด้วยงบ หนึ่งร้อย บาทที่เพื่อนเลี้ยงด้วยสำหรับใครที่มากินข้าวที่นี่นะคะ ถ้าหากว่าไม่มีเงินสดก็สามารถที่จะสแกนได้นะคะ เดี๋ยวนี้ง่ายมาก ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้านะคะ ตอนนี้เพื่อนก็ไปแลกการ์ดอยู่ ตรงนี้เนี่ย ส่วนอาหารตรงนี้จะเชื่อมกับที่จอดรถนะคะ ตึก B เป็นตึกที่จอดรถตึกใหม่ของ Terminal 21 นะคะ วันก่อนเพิ่งจะลงคลิปเกี่ยวกับคอนเสิร์ตพัทยา Music Fest ไปนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มี plan จะมาเที่ยวพัทยา Music Fest ที่พัทยานะคะ ที่นี่ก็จอดรถฟรีนะคะ จอดได้ สองพันห้าร้อย คันประมาณนั้นเลย แล้วก็สามารถที่จะเดินลงไปดูคอนเสิร์ตที่ชายหาดพัทยาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเนาะว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจน่ากินบ้าง แล้วก็ด้วยงบ หนึ่งร้อย บาทที่บอกกันไปว่าเราจะได้กินอะไรบ้างนะคะ ในตอนนี้เพื่อนกำลังมาแล้ว ขอบคุณค่ะ อันนี้มีกุยช่าย เริ่มต้น ยี่สิบเจ็ด บาทนะคะ ตรงนี้เป็นกินเพลินขนมเบื้อง มีขนมเบื้อง ขนมเบื้อง ดี ไอ วาย อันนี้เป็นหม่าล่านะคะ ราคาเดียวซื้อ สิบ ไม้แถมฟรีหนึ่งไม้ ก็คือไม้ละ สิบ บาท ลูกชิ้นปิ้งรสเด็ด เราจะดูไปทีละร้าน อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงเป็นผลไม้ อันนี้เป็นซูชินะคะ เริ่มต้นที่ สิบ บาท ก็มีหลายอย่างนะ หน้าตาดี เดี๋ยวเดินดูก่อน จริงๆอ่ะจะมีร้านที่กินประจำอยู่แล้วนะคะ ก็คือเป็น ต้มยำกุ้งกับไข่เจียว แต่ตอนนี้เดินดูก่อน อันนี้เป็น รสสยามนูโดลนะคะ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะ ลูกชิ้นปลา เมกาชาบู คืออะไรน่าสนใจ เป็นซุปน้ำใส ซุปน้ำดำ ซุป ซุปต้มยำนะคะ เริ่มต้น สามสิบบาท น่ากินอ่ะ ซุปต้มยำกุ้งปลาหมึกหอยแมลงภู่ ผักลงวุ้นเส้น สามารถเลือกท็อปปิ้งเพิ่มได้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว ส้มสุกี้กระทะเหล็กคั่วไก่ ก็คงจบที่เดิม คือ thaifood เซ็ตนะคะ ร้านนี้ที่บอกว่ากินประจำ ก็จะเป็น แกงส้มไข่เจียวไข่ข้น ข้าวต้มจืดไก่สับ แต่ที่ชอบกินก็จะเป็น ต้มยำกุ้งไข่ เจียวไข่ข้น ห้าสิบห้า หกสิบห้าบาท ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นข้าวหน้าเป็ดย่างนะคะ เกี๊ยวกุ้งน้ำแดง บะหมี่หยกเป็ดย่าง
ไม่ไม่น่าจะมีแบบนี้แบบ
ส่วนมากราคาก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ สี่สิบบาทนะคะ จะเป็นข้าว ยังไม่ตัดสินใจ เดี๋ยวเดินดูก่อน อันนี้เป็นยำหมูยอ ยำมาม่ารวมมิตรนะคะ ก็เป็นร้านยำ เริ่มต้น สี่สิบห้า บาท ราดหน้าบะหมี่กรอบไข่ดาว สามสิบเจ็ด บาทนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำ ร้านน้ำ ชื่อร้านทำเป็นจุย ราคาก็จะเริ่มต้น ยี่สิบห้า บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นมิกซ์แบบ หลังจาก ที่เดินดูรอบๆแล้วนะคะ มาจบที่ร้านเดิม เอาเป็นข้าวต้มยำกุ้งค่ะ ไข่เจียว ที่สั่งไป ห้าสิบห้า บาทนะคะ จะมีข้าวไข่ข้น สามสิบห้า บาท ข้าวไข่เจียว สามสิบห้า บาทนะ แต่ถ้าเพิ่มเป็นต้มยำกุ้งด้วยก็จะอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาท แล้วก็เป็น ไข่ข้นก็จะ หกสิบห้า บาทนะคะ เคยกินร้านนี้เป็นร้าน ข้าวขาหมู อร่อยเหมือนกัน เริ่มต้นที่ ข้าวขาหมูทอด สามสิบสอง บาท พิเศษก็จะ สี่สิบสอง บาทนะคะ ราคาที่นี่แบบถูกมาก อาหารก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะ ร้านนี้เป็น สุกี้ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ เริ่มต้น สามสิบสอง บาท และนี่ก็คือเมนูที่สั่งมานะคะ ต้มยำ ต้มยำกุ้ง แล้วก็ข้าวไข่เจียวในราคา ห้าสิบห้า บาทนะคะ ก็โอเคเลยนะ เป็นร้านประจำที่มากินตลอดเลย อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อแน่เลย ใช่ไหม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ สี่สิบห้า บาท เท่านั้น หน้าตาดีน่ากินมาก เอามิกเบอร์รี่ปั่นค่ะ ใส่ค่ะ แต่ไม่ไม่ต้องเยอะ มิกซ์เบอร์รี่ สามสิบสอง บาท ร้านนี้นอกจากจะมีผลไม้ปั่นแล้วนะคะ ก็มีน้ำพันด้วยนะ ใส่น้ำแข็งสิบห้าบาท น้ำส้มก็มีนะคะ น้ำแอปเปิ้ล ถ้าหากเป็นน้ำแข็งน้อย ก็ยี่สิบห้าบาท ไม่ใส่น้ำแข็ง ยี่สิบห้าบาทเหมือนกัน อันนี้ของเราเป็น mix berry ส่วนคนที่เขาเพิ่งมาสั่งเป็นผลไม้รวม ชอบที่เขาไม่ใช้มือจับหลอด เขาใช้ที่คีบนะคะ วันนี้กินไปสองอย่างนะคะ เป็นข้าว ห้าสิบห้า แล้วก็ มิกซ์เบอร์รี่ปั่น สามสิบสอง บาท เราจะพาเดินดูรอบๆ ที่นี่นะคะ Pier Twenty-One นะคะ สำหรับชื่อ food court ถ้าหากว่านั่งมุมนี้นะ เราก็จะเห็นบรรยากาศรอบๆด้วยนะคะ ก็จะเห็นถนนที่อยู่ข้างๆ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตึกที่จอดรถนะคะ ตึก บี เพิ่งจะสร้างได้ เพิ่งสร้างเสร็จไม่นานนะคะ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการที่จอดรถนะ เพราะว่าที่จอดรถเยอะมากนะคะ แต่ใครที่มาเที่ยวพัทยานะคะ ก็มาจอดตรงนี้ได้ มาทานข้าวตรงนี้ได้นะคะ นี่ก็คือการรีวิว การกินข้าวที่ Pier Twenty-One ที่เทอมินอล